เต็มหัวบอล เต็มหน้าบอล สองตัวอยู่ แฟต เข้าเข้าเข้า มีอีกตัว สวยสองคู่ นี่ขึ้นขึ้นข้างบนไปยืนข้างบนหน่อย
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ดักไว้นะดักกลางไว้ หลังสโมกอ่ะดูไว้ บอลดูงี้เอง
ทันแล้วล่ะ
สวยว่ะเตียว แฟดมา รับมา เออติวสวย อุ้ย รั่วเลย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มันกำลังจะเอา เอ เค โอ้โหปืน เห็นแล้วติว